อ่าสวัสดีครับผมครูก็เป็นครูหนึ่งนะครับนะครูมณฑลนะครับนะก็สอนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ นะ ก็นักเรียนคนไหนสนใจที่จะเรียนกับครูก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะผลงานครูมีอะไรมั่งก็ ไปดูกันเลยครับ เห็นไหมเส้นมันจะไม่วิ่งลงไปหาด้านด้านลบของแกน y อ่าโอเคแสดงว่าไปได้ละไปต่อเลยเนาะ ต่อไปข้อ B ข้อ B ข้อ B ก็ทำเหมือนเดิม อ่าเข้า เข้าแมทใช่ไหม แล้วก็เลื่อน เบอร์หนึ่ง absolute ก่อน แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบที่ไม่ไม่ใช่ลบอันนี้ใช่ไหมใส่เครื่องหมายลบข้างล่างวงเล็บลบ แล้วก็ x กำลังสอง บวกสี่ แล้วก็กราฟเลย ปึ๊บเหมือนกันไหม
X กำลังสอง สี่
บวกสี่โจทย์นะโจทย์โจทย์โจทย์ อ่าโอเค อ่ะทีนี้ <coughs> อ่าเริ่มคำนวณอ่าดาริงตัน ก็เอาครูเอารูปครูเอารูปมาแล้วอยู่ตรงนี้ มองไปด้วยง่ายดี อันดับแรกก็คือ ดาริงตันเขาเขาเขาให้มันต้องรู้เบต้าสอง สองเบต้าของ ของ บี เจ ที สองตัวนี้อยู่แล้วเนาะ ไม่รู้ไปต่อไม่ได้ square root นะ แต่มันเป็น square root ที่อยู่ข้างล่าง ตามโจทย์เลยนะ อ่า มีหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ square root สองนี่เลยนะ เหมือนเลขอนุกรมเลย เลขอนุกรม square root นะ แล้วก็ลบ หนึ่งส่วนสองลบเอ่อ root square root สองลบ square root สามแล้วก็บวก หนึ่งส่วน อ่า square root สามลบ square root สี่ไปอย่างนี้ แล้วก็บอกแล้วก็ลบแล้วก็ไปเรื่อยๆคำว่าไปเรื่อยๆอะไร หมายถึงว่ามันเรียงไปเรื่อยๆใช่ไหมว่าต่อไปก็น่าจะเป็นอะไร ก็น่าจะเป็นห้าใช่ไหมเอ้ยเอ้สี่ลบสี่เสร็จ มันก็น่าจะเป็นบวกสี่ บวก square root สี่แล้วก็เป็นห้าไปจนถึง ห้าลบสิบหกตรงนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่าโอเค ไปเรื่อยๆนะจนจนพจน์สุดท้ายคือตรงนี้ นะ ครับจะเห็นว่าผลงานครูก็ ครูก็มีสอนอ่าเด็กนักเรียนที่อยู่แคนาดาอยู่คนหนึ่งด้วยนะครับนะเป็นมปลายนะครับ ก็ โจทย์ก็เป็นเกี่ยวกับ อ่าคณิตศาสตร์ เหมือนอ่าจะเป็นเยีย เยียสิบเอ็ดนะครับก็มห้านะครับ แล้วก็มีสอนมหาลัยด้วยนะครับ คนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ครูก็เชื่อว่าครูก็จะทำให้นักเรียน อ่าทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนนะครับ มีความรู้เพิ่มเติมได้นะครับแล้วเจอกันครับ